เขาเกิดในบ้านเก่าๆ ที่หลังคารั่วทุกฤดูฝน แม่ตายตอนเขาอายุแค่6 ขวบ พ่อเหลือแค่ร่าง กินเหล้าไปวันๆ ข้าวทุกมื้อคือของขอจากวัด เศษข้าวจากบาตรพระ ถ้าไม่มีเขาคงตายไปนานแล้ว เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำว่าอนาคตสะกดยังไง เพราะแค่ปัจจุบันก็เจ็บเกินจะทนแล้ว เขาโตมาแบบที่ไม่มีใครเรียกชื่อเขาด้วยความเคารพ มีแต่นายจ้างที่เรียกเขาว่า ไอ้ควาย เขาเริ่มแบกปูนตั้งแต่ป.6 ค่าแรงไม่ถึง 40 บาท ไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีโรงเรียน ไม่มีอะไร แต่เขาก็ยังเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันต้องดีขึ้น ใช่ไหม เขาเคยรักผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเรียนมหาลัย เขาเป็นเด็กส่งของ เขาเชื่อว่าความดีจะชนะ แต่เธอจากเขาไป เพราะเขาไม่มีอะไรจะพาเธอหนีจากความลำบากได้ เขาไม่โกรธ แต่เจ็บจนกลืนข้าวไม่ได้อยู่หลายวัน เขาเคยฝันอยากเป็นช่างซ่อมรถ แต่ฝันมันแพ้ แพ้ต่อความจริงที่ไม่มีเงิน ไม่มีเวลา ตอนนี้เขาอายุ 37 ยังเป็นคนแบกของ ไม่มีฝัน มีแต่หนี้กับเสียงในหัว ที่บอกว่ามึงมันก็แค่ขยะที่ไม่มีวันเปลี่ยนอะไรได้ เขาป่วย ไม่มีสิทธิ์รักษา ไม่มีบัตร ไม่มีเงิน เขานอนอยู่ใต้เสาไฟกลางเมือง ข้างตัวมีแค่ข้าวกล่องจากคนแปลกหน้า เขาไม่ได้อยากรวย ไม่อยากดัง แค่อยากมีใครสักคนถามเขาว่า มื้อเย็นกินอะไรหรือยัง แต่ไม่มีใครเคยถามเขาเลย สมุดจดเล่มหนึ่ง เขาพกติดตัวเสมอ มีข้อความเดียว ถ้าวันหนึ่งผมหายไป อย่าหาว่าผมไม่สู้ เพราะผมสู้จนไม่เหลืออะไรแล้ว จริงๆ โลกใบนี้ไม่ได้ใจร้าย มันแค่ไม่เคยมองเห็นคนอย่างเขาต่างหาก